สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องเฟิร์นที่เสรีไทยรถสวยสาขาสี่แยกตาปานกันอีกแล้วนะคะ วันนี้น้องเฟิร์นจัดรถเก๋งนะคะทรงสปอร์ตขับหรูมาฝากกันนะคะ ใครที่เป็นขวัญใจ Honda นะคะ ห้ามพลาดรุ่นนี้เลยนะคะ กับ Civic นะคะ FC หนึ่งจุดแปด E นะคะ คันนี้มาพร้อมกับในส่วนของปี สองพันยี่สิบ นะคะ และที่สำคัญค่ะ คันนี้นะคะ ได้เบาะหนังมาด้วยนะคะ เพราะว่าเจ้าของเดิมนะคะ หุ้มเบาะหนังมาให้นะคะ บอกเลยว่าหุ้มมาให้อย่างสวยนะคะ ประหยัดเงินไปเลยมากกว่า หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ใครที่สนใจคันนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาชมรถกันเลยค่ะ โอเคจ้า ไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เดี๋ยวตามน้องเฟิร์นมาดูรถกันเลยดีกว่านะคะ คันนี้จะได้โฉมหน้าใหม่นะคะ Minor Change มาให้นะคะ ปี สองพันยี่สิบ นะคะ บอกเลยว่าเป็นรุ่นที่ขายดีนะคะ ขวัญใจวัยรุ่นเลยนะคะ และที่สำคัญคันนี้ได้สีบรอนซ์เงินนะคะ น้องเฟิร์นชอบนะ ความบรอนซ์เงินของอ่า Honda นะคะ เป็นสีบรอนซ์เงินที่เข้มนะคะ เป็นสีวัยรุ่นนะคะ เป็นสีที่ไม่ดูแก่เลยนะคะ ซึ่งถือว่าดูแลรักษาง่ายนะคะพี่ขาตอบโจทย์นะสำหรับวัยรุ่นรุ่นใหม่นะคะที่ชอบความแบบว่าทรงสปอร์ตนะคะ บอกเลยว่ารุ่น Honda ของเขาอะไม่ว่าจะเป็น รุ่นไหนก็แล้วแต่นะ ไม่ว่าจะเป็น City Accord นะคะน้องเฟิร์นบอกเลยว่าก็ทำทรงสปอร์ตน่าขับใช้นะคะน่าขับน่าใช้นั่นเองนะคะพี่ขาอ่ะเดี๋ยวมาดูในส่วนของ โครงสร้างนะคะ ในส่วนของสภาพคันนี้กันเลยดีกว่านะคะ ไฟหน้าค่ะได้แบบฮาโลเจนมาให้นะคะ สภาพถือว่ายังใสอยู่นะคะ ไม่แตกไม่ร้าวค่ะคุณพี่กระจังหน้านะคะ โครเมียม สวยงามนะคะ สีรถนะคะ ได้ประกันสีแท้เดิมโรงงานไม่มีการตัดต่อสมสร้างนะคะ อาจจะมีเก็บ นะคะ งานเล็กๆน้อยๆสะเก็ดหิน แต่ว่าเก็บมาทั้งแผงเราไม่มีแน่นอนนะคะ ของเราคัดสรรโครงสร้างเดิมนะคะ คัดรถสวยรถเดิมมาให้นะคะรถไม่ชี้ชนหนัก จมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ทุกคันนั่นเองนะจ๊ะอ่ะด้านข้างค่ะมีไฟทับทิมมาให้นะคะสำหรับรุ่นนี้นะจ๊ะถัดมาดูในส่วนของตัวล้อกันเลยค่ะ ยางนะคะ เป็นขอบ สิบหก นิ้วนะคะ แล้วก็ยางค่ะได้ยางปี สองพันยี่สิบห้า นะคะ เป็นยางปีล่าสุดเลยนะคะ เป็นของ Maxxis นะคะ เป็นยาง Maxxis มาให้นะคะพี่ขาแล้วก็เป็นยางปี สองพันยี่สิบห้า เนาะขอบ สิบหก นิ้วนะคะ จัดมาให้นะคะ ซึ่งถือว่ายางยังคงสภาพใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะพี่ขาแล้วก็นะคะในส่วนของล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กอัลลอยนะคะ หน้าเงา two-tone นะคะ ปัดเงาร่องดำให้นะคะแม็กสวยนะคะยางใหม่นะจ๊ะแม็กสวยยางใหม่นะคะ ซึ่งถือว่าแม็กไม่ต้องทำอะไรเพิ่มแล้วนะคะ ซึ่งถือว่าได้มาจากโรงงานนะคะ ที่จึ้งลึ่งแล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวสีรถนะคะ ก็จะได้สีบรอนซ์เงินมาให้แบบนี้เลยคุณพี่ค่ะ กระจกมองข้างนะคะ ติดไฟเลี้ยวมาให้นะคะ แล้วก็พาดโครเมียมมาสวยๆไม่มีสนิมนะคะพาดโครเมียมมาสวยๆไม่มีสนิมนะคะ แล้วก็ในส่วนของเบ้ามือจับนะคะ เป็นแบบระบบนะคะ smart key มาให้นะคะ ทั้งซ้ายขวาเลยนะคะพี่ขา ก็คือล็อกได้ทั้งสองฝั่งเลยนั่นเองนะคะสำหรับรุ่นนี้ทำมาดีไซน์ดีมากๆนะคะ นี้เลย นะจ๊ะ สำหรับแผงประตูนะคะ ฝั่งซ้ายมือค่ะคุณพี่ขา ยังคงสภาพสวยนะคะ ยังคงสภาพใหม่นะคะป้ายแดงมายังไง ตอนนี้ก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะป้ายแดงมีมาให้ยังไง ตอนนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมเลยนะคะพี่ขา นี่เลย รายละเอียดโครงสร้างนะคะพี่ขาจุด mark แต้มสีนะคะ ที่ในส่วนของเขาเรียกว่ารอยไขควงรอยประเจไม่มีการแกะนะคะ ไม่มีแกะแงะเลยนะคะ จุดเม็ดอาร์ค อ่าเขาเรียกอะไรนะ จุด mark แต้มสีนะคะ ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะอ่าเม็ดอาร์คนะคะกลมสวยอันนี้จะเป็นโครงสร้างเดิมนะคะ จากโรงงานหมดเลยนะคะ แล้วก็ได้กระจกนะคะกลาปั๊มเดิมจาก Honda มาให้ด้วยนะคะ เป็นกระจกกลาปั๊มเดิมจาก Honda มาให้แล้วเรียบร้อยเลยนะคะแผงประตูคุมโทนดำค่ะ อาจจะมีพาดโครเมียมมาด้วยนิดหน่อยนะคะ ซึ่งถือให้มันดูแบบว่า ดูเป็นความกิมมิกเนาะอ่า แล้วก็หัวน็อตนะคะ จุด mark แต้มสีนะคะ อันนี้จะเป็นอ่าสีเขียวๆนี่คือเป็นจุด mark จากป้ายแดงนะคะ จุด mark จากเดิมๆเลยคุณพี่ ถ้าเกิดว่ารถชนมารถเฉี่ยวรถอะไรมาพี่ขา นะคะ จุด mark แต้มสีหายหมดแล้ว ถ้าเปลี่ยนถ้าถอดมาพี่ขา จุด mark แต้มสีเปลี่ยนหมดแล้ว หายหมดแล้วค่ะพี่นะคะ ซึ่งถือว่าของเรานะ เป็นโครงสร้างเดิมทุกคันนะคะ ไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำไม่แท้ทุกคันแน่นอนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราดูกันเลยนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็นหัวใจหลักนะคะสำหรับรถมือสองเหมือนกันนะคะท่านใดที่ดูรถไม่ค่อยถนัดนะน้องเฟิร์นขออนุญาตนะคะ บอกเทคนิคเลยนะคะ ไม่ว่าพี่จะดูที่เต็นท์ไหนก็แล้วแต่บริษัทไหนแล้วแต่นะคะ อยากให้ดูในส่วนของตรงนี้เลยนะคะ หัวใจหลักของรถมือสองนะคะ เม็ดอาร์คที่สวยเม็ดอาร์คที่ดีนะคะ ต้องไม่แบบว่า ตื้นเกินไปแล้วก็ไม่ลึกเกินไปแบบนี้นะคะ แล้วก็รูกลมนะคะ ทั้งหน้าและหลังต้องตรงกันทุกจุดนะคะ รูกลมทั้งหน้าทั้งหลังต้องตรงกันทุกจุดอ่าซึ่งถือว่าเป็นแม็กอาร์คเดิมนะคะ ไม่ทำอะไรมา ไม่ได้เสริมเติมแต่งทำอะไรมาแน่นอนไม่มีย้อมแมวนั่นเองนะจ๊ะ อันนี้ก็จะเป็น trick เล็กๆน้อยๆจากน้องเฟิร์นนั่นเองนะคะพี่ขาซึ่งถือว่าไม่ได้แบบว่ารู้มากเหมือนช่าง แต่ว่าพอจะรู้บ้างนะคะ พอจะดูเป็นบ้างนั่นเองนะจ๊ะอ่ะ เดี๋ยวมาดูนะคะ ในส่วนของตัวเบาะกันบ้าง เหมือนที่น้องเฟิร์นบอกเลยว่าคันนี้ปกติเดิมแล้วอะนะคะ จากเดิมแล้วนะคะ เป็นตัว E ไม่ใช่ตัวท็อปนะคะไม่ใช่ตัว อี แอล ปกติจะเป็นเบาะหนังมาให้ทั้งหน้าและหลังเลยนะคะปกติจะได้เบาะหนังมาให้ทั้งหน้าและหลังเลยแต่ว่าในส่วนของคันนี้ค่ะเจ้าของเดิมค่ะหุ้มเบาะหนังมาให้แล้วนะคะเจ้าของเดิมหุ้มเบาะหนังมาให้นะคะแล้วคือหุ้มมาให้อย่างดีด้วยนะคะหุ้มมาให้อย่างดีเลยคุณพี่นะคะตะเข็บเส้นด้ายนะคะสวยๆไม่มียับไม่มีขาดหลุดลุ่ยเลยนะคะแล้วก็ภายในอ่ะสิ่งที่น้องเฟิร์นชอบเลยอ่ะเขาทำมาคุมโทนดำเลยนะคะทำมาให้คุมโทนดำนะคะก็เป็นสไตล์ของ Honda เลยเขาจะทำมาทรงสปอร์ต ขับสบาย นั่ง คือแบบว่าใครที่เป็นสายซิ่งอ่ะนะคะ เครื่องยนต์พันแปดพี่ขาไม่อืดแน่นอนนะคะขับซิ่งขับเร็วแน่นอนพี่ๆและออปชั่นอ่ะมีมาให้จัดเต็มเลยนะคะคันนี้บอกก่อนเลยว่าเป็นปี สองพันยี่สิบ ตัวธรรมดานะคะจะไม่ได้หน้าจอทัชสกรีนแต่ว่าความคุ้มค่าเลยพวงมาลัยของเขาอ่ะได้แบบ multifunction มาให้แล้วนะคะได้แบบ push console นะคะ multifunction รับสายวางสายควบคุมเครื่องเสียงได้เลยคันนี้นะคะเลขไมล์นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น โลอ่ะขออภัยค่ะคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน โลนะคะเลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าพัน โลเท่านั้นนะคะแล้วก็ในส่วนของระบบเกียร์ค่ะพี่ ได้ปุ่มนะคะ parking home มาให้นะคะแล้วก็ เบรกมือไฟฟ้ามาให้แล้วนะคะไม่ใช่เบรกมือ manual มาแล้วนะจ๊ะแล้วก็เกียร์แบบว่าตรงเลยนะคะเป็นเกียร์ออโต้นั่นเองนะคะทำมาดีไซน์ทรงสปอร์ตค่ะเหมาะสมนะ สไตล์ Honda อยู่แล้วเนาะใครที่อยากได้ต้องไม่ควรพลาดเลยสำหรับคันนี้นะคะทรงสปอร์ตหรูหรานะคะน้องยังว่างอยู่รอเจ้าของไปรับรอเจ้าของมารับอยู่นะจ๊ะนะคะ สวยๆเลยคุณพี่ นี่เลยนี่เลยนะคะมัวแต่มองระวังติดจองนะพี่รถสวยๆแบบนี้นะคะ คัดมาให้เหลียว นี่เลย นะคะ เบาะหนังสีดำนะคะแถวที่แถวด้านหลังนะคะก็ยังคงสวยนะคะหุ้มมาให้อย่างดีด้วยนะคะติดตั้งคาร์ซีทได้นะคะพรมต่างๆมีมาให้แล้วเรียบร้อยนะคะเพดานค่ะสะอาดใสไม่มีรอยยันไม่มีรอยเจิมเลยค่ะคุณพี่สาย belt ค่ะใช้งานได้จริงทุกตำแหน่งเลยนะคะไม่มีเสียหายแล้วก็กระเป๋าจิงโจ้ค่ะนะคะด้านหลังอาจจะมืดหน่อยนะคะมืดฝนนะพี่เนาะ มีมาให้สองตำแหน่งเลยนะคะใส่ของสัมภาระได้เยอะจะปาแปะนะคะ ใส่ได้เยอะจุใจแน่นอนแล้วก็นั่งกันได้หลายคนเลยทีเดียวนะคะพี่พี่ขานี่เลยตรงนี้ก็จะสามารถดึงลงมานะคะเป็นที่วางแก้วน้ำได้สองใบกันเลยทีเดียวนะคะซึ่งถือว่าเลิศสแมนแตนนะคะใครที่อยากได้คันนี้นะคะ ไม่ควรพลาดอ่ะนะคะ ต้องเลยต้องจัดเลยนะคะ นี่เลย ด้านหลังนะคะ กล้องมองหลังค่ะ มีมาให้แล้ว กล้องมองหลังค่ะ มีมาให้แล้วนะจ๊ะสวยๆสภาพใหม่ดูดีค่ะคุณพี่นะคะ ไฟหลังเป็นแบบสไตล์ Civic เนาะจะเป็นรูปตัว C ค่ะพี่ อันนี้เป็นของแท้เดิมๆจากโรงงานเลยไม่ได้แต่งอะไรมาสักอย่างนะคะ แค่หุ้มเบาะหนังมาให้อย่างเดียวเลยคันนี้นะคะ สภาพโครงสร้างเดิมนะคะร้อยเปอร์เซ็นต์ตรวจสอบได้นะคะ พาช่างนะคะ มาช่วยดูช่วยเช็คได้เลยนะคะ พาช่างมาช่วยดูช่วยเช็คได้เลยพี่ๆขา นี่เลย สวยกริบนะคะ เม็ดอาร์คลมสวยไม่มีเสียหายนะคะ ใหม่นะคะ ใหม่เดิมกริบเลยคุณพี่ ใครสนใจนะคะ อยากจะได้นะคะ รีบเลยคุณพี่ขา นี่ ปุ่ม push start มาให้แล้วนะจ๊ะ ดูดีมากๆนะคะ แล้วก็ฝั่งนี้ค่ะ ชุบชุบชุบสวยกริบค่ะ พวงมาลัยสวยเดิมค่ะ push start มาแล้วนะจ๊ะสำหรับปีปี สองพันยี่สิบ นะคะ คันนี้เป็นตัว พันแปดร้อย นะคะ เครื่องยนต์ พันแปดร้อย นะคะ ย้ำสเปคอีกทีหนึ่งนะคะ คันนี้ Honda Civic เอฟ ซี นะคะ หนึ่งจุดแปด E ปี สองพันยี่สิบ นะคะ กับราคาเพียงแค่ ห้าแสนสามหมื่นกับ เก้าพัน บาทนะพี่นะ ใครที่มีประวัติเครดิตดีค่ะ สามารถฟรีดาวน์ได้ rate นี้ก็คือฟรีดาวน์ผ่อนแค่ เก้าพัน บาทนะคะ ออกรถเริ่มต้นแค่ หนึ่งพัน บาทนะคะพี่คะ ใครสนใจคันนี้แล้วนะคะ รีบโทรหาน้องเฟิร์นได้เลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม สี่ สาม ศูนย์ นะคะ สอง หก แปด แปด นะคะ ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องเฟิร์นด้วยนะคะพี่ขาอย่าลืมติดต่อกันเข้ามานะคะ น้องเฟิร์นรอรับสายอยู่นะคะ กริ๊งกริ๊งเข้ามาได้เลยค่ะพี่ขาแล้วเจอกันนะคะ